เขามาดูแลรักษาเราปกป้องเราเราไม่เคยขอบคุณเลยเหรอ ความกตัญญูการขอบคุณทำให้คนและสังคมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกฎแห่งกรรม นะครับพอนึกถึงพยมนึกถึงกฎแห่งกรรมผมต้องการให้สังคมหรือคนจำนวนหนึ่งเนี่ยละอายชั่วกลัวบาปผมจัดเป็นปีที่สองแล้วนะครับสำหรับงานเกี่ยวกับพญายมราชซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าพิธีบวงสรวงขอบคุณท่านระลึกถึงพญายมราช ในที่นี้เนี่ยจุดประสงค์แรกนะครับที่ตั้งใจจะให้มีงานนี้เพราะว่า เราเพื่อเราพูดถึงกฎแห่งกรรมคนก็จะไม่รู้ว่าหน้าตายังไงแต่บอกพญายมราชรู้ว่าหน้าตายังไง ฉะนั้นคนจะเข้าใจเข้าถึงเรื่องกฎแห่งกรรมด้วยการเข้าพิธีนี้อันนี้นัยยะหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งสำหรับคนที่เข้าใจสัมผัสได้เรื่องจิตวิญญาณจะรู้ว่ามีมีตัวตนอยู่ ทีนี้ เราไม่ค่อยมีการที่จะขอบคุณท่าน ระลึกถึงท่านผมจึงจัดงานนี้ขึ้นเพราะผมรับรู้รู้สึกนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการแนะนำคนเรื่องสวดมนต์งานเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณมาโดยตลอด ก็มีแรงบันดาลใจตรงนี้แล้วก็ได้จัดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็จัดอีกนะครับวันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกหกซึ่งตรงกับวันตักบาตรเทโว ที่วัดท้องคุ้งอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการอย่าไปผิดวัดนะครับเพราะว่า บางบ่ออ่าอ่าวัดท้องคุ้งเนี่ยชื่อเนี่ยซ้ำกันหลายจังหวัดนะครับทีนี้เมื่อมาในงานเนี่ย ตอนเช้าแปดโมงก็คือตักบาตรเทโว แต่ช่วงเก้าโมงเป็นต้นไปก็จะเป็นช่วงของการบวงสรวง บวงสรวงถ้าคนเข้าใจก็คือเชิญเทพเทวดาครูบาอาจารย์ นะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับซึ่งการพิธีเนี่ยก็คือใช้เครื่องบวงสรวงไหว้ นะครับแล้วอาจจะ ถวายการสวดมนต์ด้วยเพราะผมก็จะมีบวงสรวงเสร็จก็สวดมนต์พลิกชีวิตร่วมกันด้วยบทสอนเจ้ากรรมนายเวร อันนี้คือสิ่งที่ผมทำและถ้าคนที่มาเนี่ยจะได้อะไร ต้องบอกว่าได้มากมายเพราะว่า บางคนเนี่ยดวงติดขัดนะครับหรือเจอพลังงานที่ไม่ดี ยังมีคนตั้งคำถามผมว่าถ้าโดนคุณไสยเนี่ยมางานนี้จะดีขึ้นไหมผมเชื่อว่าพลังบวงสรวงเนี่ยมีพลังงานบริสุทธิ์แล้วยิ่งสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาประจันหน้ามาเจอเทพที่มีกำลังที่ยิ่งใหญ่ก็คือองค์พญายมราชเนี่ยเชื่อว่าก็มาลายสิ้นไป สิ่งที่ไม่ดีละลายสิ้นไปนะครับหรือคนที่ชอบปฏิบัติระลึกถึงคุณความดีเนี่ยมางานนี้ก็ยิ่งดีแล้วมันมีเรื่องที่ทำให้ผมว้าวนะครับประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมให้คำปรึกษาเรื่องการเปลี่ยนเบอร์มือถือก็มีคนที่มาหาผมที่ออฟฟิศ ซึ่งมันแปลกว่าวันเดียวกันเนี่ยมีลูกค้าที่ มีลักษณะที่ผมจะต้องชวนให้มางานพญายม คือ คนแรกเนี่ย ทำงานธุรกิจจัดการงานศพ ก็คือโลงศพ จัดงานศพดิววัดดอกไม้พวงหรีดนี่คืองานเขา ทำกันมาห้า ห้าสิบหกสิบปี ผมเลยบอกว่าเอองานใกล้ชิดกับความตายเนี่ยเคยได้ไหว้เคยได้ขอบคุณพญายมราชไหมเขาก็มองหน้าบอกเออไม่เคยนะ เพราะเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ผมบอกว่างานใกล้ชิดท่านมากน่าจะควรที่จะขอบคุณท่านมาร่วมงานเถอะนะครับหรือไม่ก็ดูไลฟ์สดก็ได้ ในวันเดียวกันคิวอีกคิวหนึ่งก็น่าสนใจคือ มันเจออาชีพนี้น้อยมากนะครับคือเขา เขาเรียกว่าส่งวัตถุดิบอาหารจะเป็นผักเป็นข้าวสารเป็นน้ำตาลเป็นน้ำปลาอะไรทำนองนี้นะผมคิดว่าใช่ประมาณนี้นะครับวัตถุดิบอาหารเนี่ยเข้าไปในเรือนจำ
อืม
ที่จังหวัดหนึ่ง แล้วได้สัมปทานหรือทำงานด้านนี้ผูกพันมาเป็นเวลาหลายสิบปี
ครับ
ผมก็เลยบอกว่างานนี้ได้ได้ยังไงบอกว่าตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ครอบครัวพี่น้องบรรพบุรุษเนี่ยเป็นผู้คุมเรือนจำผมบอกอ่าแล้วรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยมีความผูกพันเกี่ยวข้องเป็นลูกหลานพญายมราชเขาก็มองหน้าผมแบบตกใจบอกแล้วเขาเกี่ยวยังไง
อืม เออ
ผมบอกเป็นผู้คุมเรือนจำไม่รู้เหรอว่าสัญลักษณ์โลโก้ของเรือนจำเนี่ยเป็นรูปพญายมราช
อืม
เขาก็มองมาตกใจบอกเฮ้ยเขาไม่เคยรู้ แต่โตมาแต่เล็กก็วิ่งเข้าไปในเรือนจำวิ่งออกเพราะว่าพ่อแม่ทำงานในนั้นเป็นผู้คุมทั้งทั้งทั้งครอบครัว นะครับแล้วก็ทำงานด้านนี้มาเรื่อยๆเพราะว่าควรจะขอบคุณพญายมราชเพราะว่าโลโก้สัญลักษณ์ของเรือนจำเนี่ยกรมราชทัณฑ์จะเป็นรูปที่เราจะดูดูข้างนอกเรามองไม่ชัดเพราะว่ามันเป็น แต่โบราณนะครับภาพก็เป็นภาพพิมพ์ เป็นลักษณะของพญายมราชขี่สิงห์
อืมอืม
ซึ่งผมรู้เรื่องนี้จากตอนที่ผมเข้าไปบรรยายเรื่องของสวดมนต์ให้กับนักโทษ แล้วผมคุยกับคนที่เป็นพราหมณ์พราหมณ์บอกว่า อาจารย์ถ้าเดินเข้าไปนะใครที่มีวิชาที่ไม่ดีเนี่ยจะโดนเสื่อมหมด
อืม
ใครเล่นไสยศาสตร์เสื่อมหมดเพราะว่าทันทีที่เข้าเรือนจำเนี่ยจะมีตราพญายมเนี่ยท่านพลังท่านกดไว้ท่านจะทำให้เสื่อม ผมก็ตกใจเออไปศึกษาตราเป็นรูปของ เขาเขียนเลยครับพญายมราชขี่สิงห์
อืม
นี่คือตราของเรือนจำฉะนั้นทั้งคนที่ทำงานจัดการเรื่องโลงศพเกี่ยวข้องกับความตายทั้งคนที่ทำเรื่องของเรือนจำแม้กระทั่งผมมองไปถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นหมอพยาบาล นะครับหน่วยกู้ภัย คนที่เคยต้องโทษได้รับโทษเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรือนจำ ล้วนมีโอกาสน่าจะต้องมาขอบคุณ มาระลึกถึงพระองค์ท่านจะไลฟ์สดก็ได้จะมาร่วมงานกับผมก็ได้ที่วัดท้องคุ้งวันที่สามสิบตุลาคมนี้
แล้วทีนี้ครับอาจารย์มันมีคนรุ่นใหม่ที่เขาสงสัยอ่ะตัวผมเองก็ได้
ครับ
ว่าเฮ้ย พญายมราชเนี่ยดูน่ากลัว แล้วกับงานที่จัดขึ้นเนี่ยมันจัดขึ้นเพื่อเพื่ออะไรแล้วก็จุดประสงค์หลักที่แบบอยากให้คนรุ่นใหม่ได้รับทราบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไปทำไมมันก็คงต้องไปเริ่มคำว่าจิตวิญญาณก่อน ถ้าคุณรู้ว่าจิตวิญญาณมีจริงคุณก็จะเออเอ้ยงานแบบนี้ควรมี อ่าถ้าไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณมีจริงเรามามองในเรื่องที่จับต้องได้ง่ายขึ้นอีก ก็คือว่ากฎแห่งกรรม
อ่า
นะครับพอนึกถึงพยมนึกถึงกฎแห่งกรรมผมต้องการให้สังคมหรือคนจำนวนหนึ่งเนี่ยละอายชั่วกลัวบาป พอเราไม่สร้างกรรมไม่ทำร้ายกันสังคมมันน่าอยู่ นี่คือสองส่วนนะครับแล้วเทวดาครูบาอาจารย์เช่นเทวดาประจำตัวหรือบรรพบุรุษเราก็ได้เขามาดูแลรักษาเราปกป้องเราเราไม่เคยขอบคุณเลยเหรอ ความกตัญญูการขอบคุณทำให้คนและสังคมเนี้ยเจริญรุ่งเรือง อันนี้คือเหตุผลที่ชักชวนมาว่าเออมันสร้างสรรค์ยังไง แต่เรื่องของจิตวิญญาณผมเชื่อว่าต้องเดินเข้ามาในงานแล้วขนลุกสัมผัสด้วยตัวเอง บางคนก็ถึงขั้นฝันเห็นผมผมก็เลยรู้ว่ามันลิงก์ทำให้เขาต้องมาเจอผม นะครับ อันนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าอธิบายได้ยาก และก็อยากจะเชิญชวนให้มาสัมผัสนะครับ พิธีบวงสรวงให้กับพญายมราช
ประเด็นนี้โอเคโอเคแล้ว อาจารย์เพิ่มเติมเลยไหมครับกับประเด็นงานเรื่องพญายมเชิญชวนหน่อยก็ได้
ก็มันมีแค่ว่าอยากจะบอกประกาศไปว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความตายนะครับ หมอพยาบาล คนจัดงานงานศพ นะครับ หน่วยกู้ภัย แล้วก็แม้กระทั่งผู้คุมเรือนจำหรือคนต้องโทษเนี่ย ผมคิดว่าเป็นโอกาส ที่จะต้องเจอท่าน เพราะว่าผมถือว่าการที่คนสองคนนั้นมาเจอมาเจอผมแล้วผมต้องแนะนำอ่ะทำให้ผมรู้ว่าคนที่เกี่ยวข้องในภาคโลกมนุษย์เนี่ยคือคนเหล่านี้ แชร์ออกไปตามเขามา เพราะว่าบางอย่างถ้าเขามาสัมผัสในงานเขาจะเข้าใจเองว่าทำไมเขาต้องมาร่วม